หลานเก็บนมโรงเรียนในตู้เย็นไว้ให้อีกแล้ว 3 ถุง มาดูกันว่าจะเสียหรือเปล่า แต่ถ้าเสียเราจะไม่ทิ้ง เราจะเอามาทำปุ๋ยต้นไม้กัน เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ ใส่นี้เลย อันนี้กินได้ ไว้ก่อน และอีก 1 ถุง อันนี้ก็เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ นมโรงเรียนที่บูดแล้ว 2 ถุง เราก็จะมาทำเป็นปุ๋ยโดยการใช้น้ำตาลทรายแดง 1 ถุงต่อ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลย 2 ถุงก็ 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน
แต่บางคนก็ใช้สูตรนี้ นมผงชูรส แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง ของเราก็ทำง่ายหน่อย ก็แค่ใช้น้ำตาลทรายแดง คนให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 3 วัน ค่อยนำไปใช้งาน สูตรนี้ก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช ช่วยเร่งดอกเร่งผล แล้วก็บำรุงรากด้วยนะ ถ้ามีนมบูดแบบนี้ก็อย่าเพิ่งทิ้ง เอาไปทำปุ๋ยต้นไม้ได้